เราดูรถเก๋ง7ที่นั่งเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวหมิวพามาชมกระบะบ้าง กับอัมโฮมคาร์วันนี้ใช้เงินเพียง 1,000 บาทเท่านั้นนะคะ ฟรีค่าจัด ฟรีค่าโอน ฟรีค่าดำเนินการจัดไฟแนนซ์ สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับหมิวเช่นเคยนะคะ ที่เต็นท์รถอัมโฮมคาร์สาขาสะพาน 4 วันนี้หมิวไม่ได้มารีวิวรถนะคะหมิวจะพาทุกคนมาเดินชมรถร้านเราสวยๆกันเลยจ้า ไปเลย คันนี้นะคะจะเป็น Mazda เป็น Vios คันนี้นะคะ ปี 2012 เครื่อง 1.5 ตัว E นะคะ ขายเพียง 299,000 บาทนะคะสวยๆแบบนี้เลย คันนี้นะคะมีรีวิวแล้วนะคะ ต่อกับเจ้า Vios คันนี้นะคะ เป็นเครื่อง 1.5 เป็นตัว C ปี 2014 เราขายอยู่ที่ 379,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ คันนี้ก็มีรีวิวอยู่เหมือนเดิม ต่อกับ 7 ที่นั่งคันนี้เลยจ้า เป็น Toyota Avanza เครื่อง 1.5 ตัว S นะคะ ปี 2014 นะ เราขายเพียง 359,000 บาทเท่านั้นเอง สวยๆ แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เป็น Mitsubishi คันนี้นะคะ เป็น Pajero เครื่อง 2.5 ปี 2010 เป็นตัว GE นะคะ ขายที่ 459,000 บาทเท่านั้นนะคะ เราดูรถเก๋ง 7 ที่นั่งเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวหมิวพามาชมกระบะบ้าง ไป แล้วก็เป็น Isuzu X Series คันนี้นะคะ ปี 2014 นะคะ เราขายอยู่เพียง 499,000 บาทเท่านั้นนะคะ เครื่อง 2.5 นะ ตัวนี้สวยงามไหมคะ ว้าวกับคันนี้นะคะ เป็น Ford Ranger เครื่อง 2.2 นะ เป็นตัว SLT นะคะ ตัว SLT นะ ปี 2012 เป็นเกียร์ออโต้นะคะ คันนี้ 4 ประตูนะ เราขายอยู่เพียง 399,000 บาทเท่านั้นเอง ไป หมิวพาเดินชมรถหมิวฝากโปรโมชั่นด้วยค่ะ ออกรถกับอัมโฮมคาร์วันนี้ใช้เงินเพียง 1,000 บาทเท่านั้นนะคะ ฟรีค่าจัด ฟรีค่าโอน ฟรีค่าดำเนินการจัดไฟแนนซ์ดูแลหลังการขาย 1 ปีเต็มผ่านศูนย์ป้ายแดงให้ด้วยนะคะ และยังมีบริการฉุกเฉินช่วยเหลือ 24 ชั่วโมงบนท้องถนนกับลูกค้าอัมโฮมคาร์ของเราด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะหมิวขอฝากใครสนใจอยากออกรถนะคะติดต่อที่รถมือ2อัมโฮมคาร์สาขาสะพานสี่บ่อวินนะ แล้วก็มี LINE แอดอัมโฮมคาร์นะคะ หรือจะโทรหาหมิวโดยตรงเลยนะคะ ที่เบอร์ 064-938-8272 ค่ะ เซลล์น้องหมิวนะคะ เรามีแอดมินคอยตอบ 24 ชั่วโมงเลยนะคะสำหรับวันนี้นะ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย